มีเพื่อนๆสอบถามเกี่ยวกับกระดาษ coolingpad แผ่นรังผึ้ง อี แวป ตัวนี้ในท้องตลาดแตกต่างกันอย่างไร ก็มันจะมีอยู่ประมาณสักสามเรื่องครับ เรื่องแรกเลยก็คือเนื้อกระดาษนะครับ เราเรียกว่ามันเป็นแกรมนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ แกรม สองร้อย แกรม เวลากระดาษมันหนาๆเนี่ยนะครับ เวลาใช้งานไปก็จะรู้สึกมันไม่ยุ่ยไม่ขาดง่ายนะครับ เวลาเราตัดก็จะง่ายด้วย ในอินเทอร์เน็ตนั้นเนี่ยมันจะเป็นลักษณะบาง แล้วเวลาเราสังเกตง่ายๆ คือ อี แวป มองตรงๆมันจะเป็นรูนะครับ มันจะมีรูเป็นเส้นๆเส้นๆถ้ากระดาษหนาเนี่ยเส้นมันจะตรงหมดเลยครับ มันจะไม่คดงอไปทางซ้ายทางขวา อันที่สองก็เรื่องของตรงหัวตรงนี้นะครับ เราจะต้องทำเป็นที่กระจายน้ำให้มันด้วย ซึ่งในเน็ตไม่มีครับ เราซื้อมามันก็จะโล้นๆไปเลยครับ น้ำเวลาเปิดมันก็จะไม่ค่อยกระจายเท่าไหร่ทำให้น้ำหยดลงมาแล้วมันไม่ชุ่มเต็มแผ่นครับ หรือที่เขาเรียกว่าเป็นม้าลายก็คือมีรอยขาวๆอยู่เต็มไปหมดเลย ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงก็ยังมีรอยนั้นอยู่ ทำให้โรงเรือนปลูกต้นไม้ของเรามีความเย็นลดลง เครื่อง อี แวป ทำความเย็นได้ลดลงครับ ท่านใดสนใจข้อมูลเพิ่มเติมโทรหาได้นะครับ เอกไอน้ำ